โอเคนะ พอมันวิ่งเข้ามา มอสปิดประตู ฟุกยิง พี่เก็บของ
สวย
<laughs> แล้วก็วิ่ง
จุด พี่ไว้ใจผมเกินไปแล้วให้ผมยิงอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็มาเชื่อดิ
นั่นสแกนนี้แล้ว
ถ้าเสียงเงียบเราค่อยออกไปยังไงก็ต้องเข้ามา
เป็นนี่ไง
ให้เปิดประตู
อุ้ยพี่มันเห็นผม
Check the surroundings.
สามตัวสามตัว
แล้วเปิดประตูโอ้โห
กระตุกโห
ใช่ค้างเลยผมอ่ะ
เออค้างว่ะ
เจอแฟลชปุ๊บค้างเลย
ผมไม่ค้างแต่มันเห็นผม
ทำไมมันรู้อ่ะ
น่าจะเปิดประตูไว้ว่าถ้าเปิดประตูไว้อะประตูมันปิดฝั่งนู้นมันไม่เห็นผมแต่พอมันเปิดประตูมาประตูมันไม่ได้ปิดฝั่งผมไงมันปิดฝั่งพี่รุธ
ใช่กลายเป็นไปพังฝั่งเราแทน
อืม